สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความนะคะ จากคนรักเก่าของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคน ดูเป็นแนวทางนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ The Judgment นะคะ The Judgment ยกกับ The World อันนี้หมอขอพูดทีละประเด็นนะคะ หมอขอพูดประเด็นที่ผ่านมา ถ้าคุณดิวหรือคุณคุยกับใคร ที่ความสัมพันธ์เขาเป็นคนที่มีทางเลือกเห็นไหมคะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย หมอมินว่าคุณ นะคะ The World คือวงจรนี้คุณจะหยุดแล้ว เพราะว่ามัน complete แล้ว มันเหมือนว่าไปสุดทางนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าไปต่อได้ เพราะเขามีคนคุยคนดิวเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ คุณอยากจะหลุดจากตรงนี้นะคะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วกรณีบางคนคุณอาจจะเข้าไปในความสัมพันธ์สามเศร้าผู้อื่น หรือเขาดึงใครเข้ามา หมอมินว่าคุณก็ไม่อยากอยู่นะคะ ประเด็นนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ กรณีบางคนนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะคะ เหมือนพวกคุณมีแต่ปัญหาความไม่เข้าใจ ความขัดแย้ง หัวร้อนใจร้อน เอาแต่ใจนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขาหรือเราพูดจาที่แบบตรงเกินไปสำหรับกันและกันณตรงนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันห่างออกมา แต่กรณีบางคนนะคะ หมอเห็นวนเวียนกับสิ่งเดิมๆนะ อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกัน หรือยังเห็นหน้าค่าตากัน หรือยังมีบางอย่างที่จะต้องพูดต้องคุยกันด้วยนะคะ หมอดูที่ผ่านมานิดนึงนะ ธาตุน้ำขออภัยค่ะ ธาตุไฟอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมตุลกุมเมถุน สตากุมลัคนากุม สี่ดาบนะคะ ความเงียบ ความนิ่งนะคะ คุยกันน้อยลง High Priestess คนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะ คนที่มีอะไรที่ซับซ้อนนะคะ ที่เขาไม่เปิดเผย Knight ถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เดินทางบ่อยนะคะ Queen ถือไม้เท้านะคะ10ดาบ Queen ถือเหรียญ King ดาบ บางคนนะคะ เด็กถือถ้วยเจอคนอายุน้อยนะคะ ตรงนี้นะ Temperance ธนู ลัคนาธนู 2ดาบ 2เหรียญ 1ถ้วยนะคะ Queen ถือถ้วยเนาะ มาดูกันนะคะ ประเด็นแรกหมอพูดไปเลยนะว่าบางคนคุยกันแต่ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาสามเศร้านะคะ ถ้าตรงนี้หมอเห็นว่าพวกคุณมีเรื่องเกี่ยวกับ ทัศนคติที่อาจจะคิดไม่ตรงกัน คิดไปคนละทางคิดไปคนละทางนะคะทำคนละอย่าง มันรู้สึกว่ามันการปรับตัวมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยเหลือเกิน คุยกันก็ไม่รู้เรื่องทำให้รู้สึกว่ามันนิ่งมันเงียบมันห่างไป แถมบางทีมันแตกต่างกันด้วย บางคนก็ความห่างไกลแตกต่าง หรืออายุ หน้าตาทางสังคม หรือบางคนบอกหมอไม่ได้ไกลกันเลย อยู่ใกล้ก็เหมือนมันห่างนะคะ ออกห่างไกลกันออกไปนะคะ ตรงนี้นะ คุณพยายามที่จะประคับประคอง นะน้ำมันก็ไม่นิ่งเนาะนะคะเหนื่อยในการประคับประคอง หรือบางคนมี2ช้อยนะคะตรงนี้นะคะกำลังคิดอยู่คนนี้ข้อดียังไงข้อเสียยังไงมันเหมือนคนที่ถือ2อย่างในมือแต่สิ่งหนึ่งที่อยากได้คือคุณไม่อยากได้ตรงนี้ นะไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร นะคะไม่อยากเป็นช้อยของใครนะตรงนี้นะคะ กรณีบางคนหมอพูดเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักมันเหนื่อยเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจเรา นะคะไม่ได้สนใจเรานะคะ เขามีความลับเยอะแยะมากมายกับเขาบางคนอยู่ในสายงานเดียวกันแต่เหมือนไม่รู้จักก็มี นะบางกรณีนิ่งเงียบหายกันไปเลยนะคะคุยกันน้อยมากแทบไม่ได้คุย มาดูปัจจุบันบ้างข้อความจากคนรักเก่าของธาตุไฟ มาดูกันบ้างว่าเขาเป็นยังไงนะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ The Fool นะคะ King ถือไม้เท้า The Sun 7เหรียญ9ดาบ6ถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ Hermit ชาวกันลัคนากัน Queen ถ้วยนะคะ Queen เหรียญ5ดาบ Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ มาดูกันนะคะอันนี้6ถ้วยอันมันเหมือนของคุณนะคะตรงนี้นะหมอแค่จะพูดให้ฟังว่า ถ้าเขาไม่ได้ไปดิวไปคุยกับคนเพื่อนเก่าคนเก่าหน้าเดิม ก็แปลว่าตอนนี้นะคะ เป็นคุณ ที่เขาส่องเขามองดูนะคะอยากรู้อยากเห็น นะคะเรื่องของคุณอยู่แต่ถ้าคุณบอกหมอว่าเขาส่องได้ยังไงหมอถูกบล็อกอยู่คุณเคยไหมที่บล็อกนะใช่ แต่ส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนคนที่แบบหันหลังให้เราแล้วไม่เคยไม่อยากรู้อยากเห็นคือไปข้างหน้าเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเหมือนเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะยังส่องยังมองอยู่ส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบแต่คืออยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะ กรณีบางคนนะคะหมอบอกเลยความสัมพันธ์ที่มันไม่เกี่ยวกับสามเศร้าพวกคุณเป็นปัญหาเรื่อง ความห่างเหินการมีปัญหาคุยกันไม่รู้เรื่องตรงนี้หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ ที่นิ่งเงียบไปเพราะ ยังคิดถึงนะคะเครียดด้วยเห็นไหมเก้าดาบนอนไม่หลับเลย คิดเยอะคิดมากเครียด The Hermit เนี่ยเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบแต่ว่ามันมีความคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆกับคุณกำลังวางแผนกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะกลับมายังไง จะคุยกับคุณยังไง กรณีบางคนหมอบอกเลยนะอาจจะเป็นคนไกลหรือต่างชาติหรือไม่ตัวเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ เลยไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอก็ได้ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างโดดเด่นนะคะมีชื่อเสียงนะคะอยู่ในวงสังคมนั้น นะคะโปรไฟล์ดีหน้าตาดีหรือเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ นะคะแต่กรณีหมอไม่รู้นะว่า นะคะเขาไปดิวไปคุยกับคนใหม่ไหมนะคะ เพราะไพ่มันไม่ขึ้นเดี๋ยวขอดูนิดนึง แล้วนะคะ1ดาบ คิงดาบ ห้าไม้เท้า ไนท์ถือดาบนะคะ3ถ้วย ถ้าเขาไปคุยหมอมินว่าตีไปความหมายคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงาน แต่ตอนนี้น่าจะมีปัญหาค่ะ มีแต่ปัญหาเลยเนี่ย ขัดแย้งวุ่นวาย ความไม่เข้าใจ นะคะ เกิดขึ้น แรกๆมันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าใช่นะ แต่นานๆไปตัวตนออกมันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะ หรือไปเป็นสามเศร้าหรือไม่ก็คือ The Devil นะคะ ไปเจอคนที่เจ้าชู้เหมือนเขา นะตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือไม่ก็เจอคนที่มีคนของเขาและมีเจ้าของแล้วนะคะ ตรงนี้ ทีนี้หมอขอดูบ้างว่าถ้าเขาอยากบอกนะเขาอยากบอกอะไรคุณ ข้อความจากคนรักเก่าก่อนที่จะไปดูความคิดของเขา Magician Strength นะคะ เขาบอกคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถดูแลเขาดีซื่อสัตย์ดี แล้วก็ให้เขา support เขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณยังเป็น The Sun ของเขา หรือบางทีนะคะความสุขมันก็มีนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็พูดตรงเกินไปด้วยกัน ตอนนี้เขาก้าวดาบเขาเครียดมาก นะคะ คิดเยอะคิดมาก หมอมินว่าเจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล The World ความรู้สึกของเขาหมอมินเลยพูดเลยนะคะ ว่ามันเป็น เนี่ยใต้สำรับก็ห้ามไม่เท้าท่านไหนที่มีปัญหาหมอขอ fix ไปเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเด่นมาทางนี้ คุยกันไม่รู้เรื่อง จู้จี้จุกจิก เล็กๆน้อยๆมันเป็นปัญหาเรื้อรังที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม มันก็ต้องมีข้อดีด้วยอะค่ะ คิดถึงเขาอยากกลับมาคุยกับคุณด้วยเหตุด้วยผลดีๆ ตอนนี้เครียดมาก สิ่งดีๆคุณก็มีช่วยเหลือประคับประคองกันและการซื่อสัตย์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆ แต่บางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้คืออาจจะเป็นคำพูดมั้ง อารมณ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือความห่างไกลได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง เป็นยังไงนะคะ ธาตุไฟ ใบแรกเลย8ไม้เท้า อยากทักมาอยากคุยอยากสื่อสารหรือคุณสื่อสารกับเขาเขารู้นะคะ ถ้าอย่างนั้น10เหรียญ จัดเมนต์มันเหมือนคนบางคนเขาบอกคุณเต็มที่กับเขาแล้วนะคะ ดูแลเขาดีที่ผ่านมามั่นคงกับเขา เขาอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายไปให้ได้รื้อฟื้นกับคุณ จัดเมนต์ใบเดียวกับตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมามีการห่างกันออกมา เพราะความไม่เข้าใจหรือเปล่าที่นิ่งเงียบกันไป นะคะ เขาก็มีอีโก้คนนึงแหละ แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหมหมอก็ต้องตอบว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ 5ถ้วยรู้สึกเสียดายรู้สึกยังคงตัดไม่ขาดคิดถึงบางคนคิดถึง แต่ไม่พูดก็มีนะคะหรือบางคนก็รู้สึกว่าฉันก็มีส่วนผิดแต่เขาจะขอโทษหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับ มีทิฐิไหมมีอีโก้ไหมนะคะ ควีนถือถ้วยหมอมินว่าที่ผ่านมามันช่างเหน็บหนาวรู้สึกว่าเราน้อยเนื้อต่ำใจมันเหงามันโดดเดี่ยวนะไม่มีคุณแต่เราไม่ค่อยเข้าใจกันหรือเปล่า แต่ตอนนี้หมอมินว่าถามว่าเขารักไหมเขาคิดถึงไหมคิดถึง นะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาคุยใหม่ นะคะอยากกลับมาคุยใหม่อยากกลับมาเริ่มสานต่อใหม่ อันนี้เป็นความคิดของเขานะคะเดี๋ยวหมอขอดู action นะคะตรงนี้นะ ชาวธาตุไฟหมอไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะคะตรงนี้นะ The Empress นะคะ The Empress เนี่ยหมอบอกเลยว่าคุณน่าจะเคยเอาใจใส่ดูแลกับเขาดีมากๆนะคะดูแลเขาเหมือนคุณแม่ดูแลลูกบางคนอาจจะคบกันมานานเป็นแฟนกันแล้วนะคะตรงนี้ถามว่าคุณตื้อไหมคุณตามไหมหมอว่าคุณคิดถึงนะแต่หมอว่าคุณไม่ตามแล้วตอนนี้ นะคะคุณนิ่งแล้ว นะคะคุณมั่นคงแล้วกับตัวเองเมื่อก่อนแน่ๆล่ะคุณอาจจะเคยคบกับเขาเคยพูดเรื่องหรือแม้แต่เคยคาดหวังว่าเขาจะเป็นอนาคตก็ได้หรือเคยอยู่กันมานานแล้ว แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลของคุณแล้วถ้าเขาใช่ก็กลับมาแล้วดีด้วยถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณบอกมันสิ้นสุดแล้ว The World ใบนี้มาแล้วพอพูดถึงก็มาเลย นะคะ นั่งบนบัลลังก์ของเราเนาะ ไพ่ตีคู่มาคิงเหรียญควีนเหรียญที่จริงพวกคุณคิดถึงกันนะบางคน แล้วบางท่านมีคนใหม่มาแล้วด้วยนะคะตรงนี้นะแต่หมอไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าหมอทำคลิปหัวข้อนี้นะคะ6ถ้วยนะคะ2ถ้วยอะไพ่ใต้สำรับ1เหรียญ นะคะเหมือนคุณเลยขยายนะ มาดูกันนะคะ ถ้าท่านไหนที่ช่วงนี้ที่มีปัญหาหมอขอฟิกไปที่คนไหนที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งความห่างไกลหรือคุยกันน้อยลงมีเกณฑ์ ที่คุณจะได้กลับมานะคะ คุยกันถ้าคุณยังคงคิดถึงกันนะคะกงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนอยู่ตลอดถ้าใช่ก็คือยังต้องกลับมา พูดคุยนะคะด้วยเหตุด้วยผลตกลงกันหมอมินว่า6ถ้วยมีสิ่งเก่าๆในพื้นดวงคุณก็ขึ้นนะคะ มีโอกาสจะกลับมานะคะกลับมาคุยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาดีลกันใหม่ตรงนี้นะคะสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคน The World Justice พวกนี้ขึ้นมา ถ้าท่านไหนที่เป็นสภาวะที่เป็นตัวเลือกทางเลือกของผู้อื่นหมอมินว่าคุณไม่อยากได้ตรงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือแม้แต่คนที่คุณคิดว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาพอเขาไปคุยกับใครแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาคนแบบนี้แหละค่ะอาจจะกลับมาเพื่อเริ่มสานต่อกับคุณอีกแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะเอายังไงเพราะจะติด นะคุณมีเหตุผลมากขึ้น ข้อตกลงอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องหยิบยื่นให้เขาเพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะทำเต็มที่แล้วความรักมันไม่ได้เท่าเทียมเลยที่ผ่านมาคุณมีแต่ให้รักเขาส่วนเขามีทางเลือกตัวเลือกอย่างนี้คุณไม่เอา ถ้ากลับมาเขาต้องชัดเจนนะคะและใช่ที่สุดไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะถ้าไม่ใช่คือการสิ้นสุดของวงโคจรนี้ แต่ถ้าท่านไหนที่ยังคิดถึงการเฉยเมยนิ่งนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจอันนี้นะคะไม่เกี่ยวกับมือที่3หรือเป็นปมบางคนนะคะเริ่มแรกคุณนี่แหละมีกันและกันแต่พอขัดแย้งกันมากๆอีกคนก็ลองไปดีลกับคนอื่นแต่หมอไม่ได้บอกว่าดีนะคะพอไปคุยแล้วมันไม่ใช่สำหรับเขาคนคนนี้ก็อยากวนกลับมาแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง10ถ้วย1ไม้เท้านะคะ The Empress Justice Magician ช่วงนี้คุณเป็นคนมีเซนส์เนาะมีลางสังหรณ์ Emperor มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะสำหรับบางคนถ้าใครคนไหนเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครหมอว่าคุณไม่อยากได้ นะคะมีโอกาสที่คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆสำหรับบางคนนะคะ แต่บางกรณีนะคะหมอบอกเลยว่าถ้าคุณนี่แหละเป็นคนที่มาก่อนเป็นแฟนเขาแต่มันมีปัญหาหลายอย่างที่ทั้งห่างไกลและความไม่เข้าใจ นะคะตรงนี้มันเหมือนกันที่เขาอาจจะไปเริ่มต้นดีลกับใครแล้วมันไม่ใช่สำหรับเขาหมอมินว่าหรืออะไรก็ตาม มีโอกาสที่จะได้กลับมาแต่มันขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจ และขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะทำดีขึ้นไหมคนเราผิดพลาดได้แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำซากนะคะผิดจนเป็นนิสัยแบบนั้นไม่ใช่นะคะตรงนี้การเริ่มต้นใหม่ที่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยว่าเขาจะ ทำให้คุณเห็นไหมว่าเขาเปลี่ยนไปเขาแค่ทำพลาดไม่ได้ทำผิดจนเป็นนิสัย นะคะตรงนี้หมอมินว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ นะคะตรงนี้นะมันขึ้นอยู่กับคุณแต่ถ้าไม่เข้าใจหมอบอกเลยจะได้กลับมาเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับบางคนที่เป็นปัญหาความขัดแย้งอะ แต่ว่ามันต้อง balance นะคะต้องเย็นลงนะคะตรงนี้เขาบอกความนิ่งความเย็นพวกคุณต้องรู้แล้วว่าการคุยกันข้อไหนที่เราคุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเราต้องหันหน้านะคะมาคุยกันว่าเราต้องการอะไรเรายังรักกันไหมทำไมเราถึงเหนื่อยและทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาหรือไม่เข้าใจหมอมินว่าจะเข้าใจกันมากขึ้น นะคะตรงนี้คือการเรียนรู้คือการเข้าใจ การจูนการ balance นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุไฟอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ